เมื่อไม่นานมานี้ คุณพ่อและคุณแม่อนุญาตให้เบลล่าใช้อินเทอร์เน็ตรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ เธอจึงอดไม่ได้ที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนได้รู้ว่ากำลังทำอะไร ที่ไหน กับใคร แชร์เลย <laughs> รูปและข้อความที่เบลล่าโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์เป็นที่สนใจของเพื่อนๆ และถูกส่งต่อภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้รับข้อความจากคนแปลกหน้าที่ทำให้เธอไม่สบายใจ สื่อสังคมออนไลน์เปิดโอกาสให้คนทั่วโลกได้ติดต่อสื่อสาร แบ่งปันข้อมูล เรื่องราวต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทันใจ ขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยภัยอันตรายเช่นกัน การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ หรือเบอร์โทรศัพท์ บนโลกออนไลน์ จึงอาจส่งผลเสียให้กับตนเองได้ในอนาคต ดังนั้นเมื่อใช้อินเทอร์เน็ตจึง ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เพราะอาจมีผู้ไม่หวังดีแอบอ้างข้อมูลไปใช้ ไม่โอ้อวด เพราะการโพสต์รูปของที่มีราคาสูง เช่น โทรศัพท์ หรือนาฬิกาอาจเป็นจุดล่อตาล่อใจของคนที่ไม่หวังดี คิดให้รอบคอบก่อนโพสต์ เพราะข้อมูลที่เผยแพร่สู่อินเทอร์เน็ตแล้ว ไม่สามารถลบทิ้งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เช็คอินที่บ้าน เพราะการเช็คอินที่บ้านเท่ากับเป็นการบอกผู้ไม่หวังดี ให้รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน และที่สำคัญไม่ไปพบกับบุคคลที่รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ต โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง อย่างไรก็ตาม อินเทอร์เน็ตและสื่อสังคมออนไลน์ สามารถใช้เพื่อการเรียนรู้ได้อย่างไม่จบสิ้น ถ้ารู้จักใช้อย่างระมัดระวัง ก็จะช่วยให้เราสนุกกับโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย ข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไร ข้อมูลส่วนบุคคลคือ ข้อมูลที่บอกลักษณะเฉพาะตัวของบุคคล เช่น ประวัติการศึกษา ฐานะการเงิน ประวัติสุขภาพ หรือสิ่งบอกลักษณะที่ทำให้รู้ตัว เช่น ลายนิ้วมือ รูปภาพ ดี เอ็น เอ ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ดังนั้นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของ เว้นแต่เป็นการเปิดเผยตามข้อยกเว้นที่กฎหมายกำหนด